เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก ก็ไม่ใช่ เป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะโตแค่ไหนก็มีงองแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำเอาตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสักแค่อยากขอนิดนึง เรียกตัวเองว่าเขาเรียกเขาว่าตัวเองกันหรือเปล่า อยู่กันสองต่อสองก็มีงอแงบ่อยเลยใช่ไหม เวทมนต์แห่งความรักมักมีอะไรที่เราไม่เข้าใจ ไม่ใช่เธอเท่านั้นที่เป็นแบบนี้เธอรู้ใช่ไหม ก็มีฉันเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะโตแค่ไหนก็มีงอแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสักแค่อยากขอนิดนึง ก็มีฉันเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็นจะโตแค่ไหนก็มีงองแง ไม่มีใครยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอ ทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสักแค่อยากขอนิดนึง คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสักแค่อยากขอนิดนึง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสักแค่อยากขอนิดนึง
โอ้ไม่อยากเชื่อเลยไม่อยากเชื่อเลยนึกว่าวัยรุ่นขอโทษนะคะคนนี้ลูกสี่ค่ะลูกสี่ปรบมือให้ลูกสี่หน่อย อันนี้ลูกสามค่ะลูกสามนี่ก็สามค่ะจำได้คนนี้เท่าไหร่นะคนนี้ก็สามคนนี้มีเท่าไหร่สองสอง สองคนนี้
โสดครับ
โสด <laughs> มีของส่วนตัวเท่านั้นเองอะไรเงี้ยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหลานๆทั้งหมดเลยนะคะเก่งๆมากๆเลยเพิ่งซ้อมกันเมื่อคืนแล้วก็แอบมาซ้อมตรงเวทีก่อนที่ท่านผู้มีเกียรติจะมาถึงนะคะ นะคะในช่วงนี้นะคะ ปิดท้ายด้วย ชมรมคังเลอร์นะคะซึ่งทางคุณวัชนีและคุณสมชัยนะคะได้เป็นผู้ก่อตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้มวลสมาชิกทั้งหมดนะคะได้ มาฝึกร้องเพลงกันขอเรียนเชิญชมรมคังเลอร์ทั้งหมดเลยนะคะ เชิญบนเวทีเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยนะคะเราจะร่วมกันร้องเพลงให้กับ คุณแม่ดีเด่นนะคะในเพลงข้าวน้ำนมและเพลงใครหนอค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ นี่ สมาชิกชมรมคังเลอร์นะคะทั้งหมดทั้ง